สวัสดีครับทุกคนช่องท่องทั่วทิศ with Win TV ขอเสนอรายการทั่วทิศบอลไทยครับ โดยรายการนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศการแข่งขันของฟุตบอลไทย ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับทวีปเลยครับ สำหรับ episode 1ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครับหรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า AFC Champions League โดยเป็นการพบกันระหว่าง BG ปทุมยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยของเรานะครับ กับทีม Melbourne City FC ตัวแทนจากประเทศออสเตรเลียครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของทีม Melbourne City FC นะครับ นอกจากเขาจะมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งคลาสบอลเขาเนี่ยอยู่ในระดับต้นๆของเอเชียอยู่แล้วนะครับ ทีมเมลเบิร์นทีมนี้ครับเขายังเป็นหนึ่งในพันธมิตรของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อังกฤษอีกด้วยนะครับ สำหรับแมตช์นี้นะครับจะเตะที่สนามปทุมธานีสเตเดียม รังสิตครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราออกเดินทางไปพร้อมกันเลยนะครับ ระหว่างทางที่จะเดินทางไปรังสิตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลของทั้งสองทีมเบื้องต้นกับทุกท่านเลยนะครับ เริ่มจากทีมที่ 1 เลยครับ ทีม BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เป็นทีมที่อยู่ในเครือของบริษัทบางกอกกลาสกรุ๊ปนะครับ ปัจจุบันเล่นในไทยลีก ได้รับฉายาว่า The Rabbit ครับ มีคุณประวินพิรมภักดีนะครับ เป็นประธานสโมสรปัจจุบันอยู่ในอันดับ 2 ของตารางไทยลีกปี 2022 ครับ แต่สำหรับถ้วยเอเชียปีนี้นะครับ The Rabbit เข้าร่วมการแข่งขันในฐานะแชมป์ไทยลีกปี 2021 ครับ นักเตะคนสำคัญนะครับ ได้แก่ธีรศิลป์แดงดานะครับ ที่ถือว่าเป็นตำนานศูนย์หน้าคนหนึ่งของเมืองไทยตอนนี้เลยนะครับ ผนึกกำลังกับสารัชอยู่เย็นกองกลางระดับมันสมองของทีมชาติไทย และดิเอโก้ หลุยส์ ซานโตกองหน้าระดับพระกาฬจากประเทศบราซิล อดีตดาวซัลโวไทยลีก ปัจจุบันคุมทัพโดยกุนซือผู้มากประสบการณ์ ชาวญี่ปุ่น มาโกโตะ เทงุระโมริ สำหรับโค้ชเทงุระโมริท่านนี้นะครับ เคยมีประสบการณ์คุมทีมสโมสรของประเทศญี่ปุ่นนะครับ รวมทั้งทีมชาติญี่ปุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในรายการโอลิมปิกด้วยนะครับ ในส่วนของทีมเมลเบิร์นซิตี้ FC นะครับ เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ในฐานะชนะเลิศเอลีกของประเทศออสเตรเลีย ปี 2021 เหมือนกันนะครับ มีนักเตะคนสำคัญอย่างคาร์ล เจอร์กินสันนะครับ อดีตแบ็คขวาทีมอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ รวมทั้งเจมี่ แมคคาเรนนะครับ ดาวยิงทีมชาติออสเตรเลีย ปัจจุบันทีมเมลเบิร์นซิตี้ FC นะครับ คุมทีมโดยแพทริก คริสโนโบนะครับ อดีตผู้เล่นทีมชาติออสเตรเลียและทีมเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ ถ้าจะให้พูดสั้นๆง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับศึกศึกเนี้ยว่าเป็นศึกแชมป์ระหว่าง2ประเทศก็คงไม่ผิดอะไรนะครับ พูดไปพูดมาแวบเดียวเราก็ถึงที่รังสิตแล้วนะครับ ด้านซ้ายของทุกคนนี่ก็คือห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ห้างที่ใหญ่มากจนเรียกได้ว่าเป็นมหาอาณาจักรเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งนี้นะครับอีกประมาณ 5-10 นาทีจากจุดนี้นะครับ เราก็จะถึงจุดหมายของเราที่สนามปทุมธานีสเตเดียมกันแล้วครับ
อีก400 เมตรเลี้ยวซ้าย
ก่อนถึงสนามนะครับ ก็จะถึงวัดเขียนเขตก่อนนะครับ เป็นจุดสังเกต ถึงแล้วครับ นี่ครับ บางกอกกล๊าสครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ มีเจ้าหน้าที่สนามคอยอำนวยความสะดวกให้อย่างดีครับ ขับเข้ามานะครับ สักพักนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ ก็จะเป็น ลานจอดนะครับ กว้างใหญ่ครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่คือสนาม ปทุมธานีสเตเดียมนะครับ สังเวียนแข้งของเราในวันนี้ครับ
ก็มาถึงที่สนาม ปทุมธานีสเตเดียมแล้วนะครับ นี่ดูบรรยากาศครับ แดดร้อนนิดนึงครับ
ก่อนเข้าสนามก็ต้องไปตรวจคัดกรองโควิดก่อนนะครับ บรรยากาศหน้าสนาม BG Stadium ครับ แฟนบอลก็กำลังทยอยเดินเข้าสนามอยู่ครับตอนนี้
นี้นะครับก็จะเป็นจุด ตรวจบัตรนะครับ เข้าสู่สนามนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลในแมตช์นี้นะครับ หรือแมตช์ต่อๆไป สามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้ทาง www ของสโมสรเลยนะครับ รายละเอียดตาม Facebook ที่ขึ้นอยู่นี้เลยครับ บรรยากาศในสนามก่อนเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ ทั้งสองทีมก็วอร์มร่างกายนะครับ แล้วก็ฝึกซ้อม มื้อสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเริ่มทำการแข่งขัน อดใจรอเกมอีกสักครู่ครับ ผ่านไปสักพักผู้เล่นทั้งสองทีมก็ทยอยลงสู่สนามแล้วนะครับ โดย บีจี ปทุมอยู่ในเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ส่วนเมลเบิร์นซิตี้ FC อยู่ในชุดสีขาวครับ กรรมการเป่าเริ่มเกมแล้วครับ
ขวาไป
เปิดเกมมานี่ซิตี้กดดันเราเลยนะครับ เปิดมาโอ้รับได้ครับ บีจีใช้บอลยาวบ้างครับนี่ลูกนี้เป็นยังไง โอ้โมเข้ามา ของหลังเมลเบิร์นจัดการไว้ได้ครับ บุกมาทางซ้ายของบีจีครับเป็นไงครับ ส่ง คุกคิกอยู่หน้าประตูคุกคิกเตะโอ้โห สวนกลับครับฟานดี้โอ้โหสกัดไว้ได้ครับกองหลังเมลเบิร์นซิตี้ บล็อกได้ครับสันติภาพจันงอมโอ้โหวันนี้ใจสู้จริงๆครับสันติภาพ ผ่านไป20นาที 0-0 อยู่นะครับ ตัดมาจากใต้สักครู่โดนไปเลยครับโอ้โหขอโทษทีครับถ่ายไม่ทันจริงๆครับลูกมันเร็วมากครับลูกนี้ เมลเบิร์นซิตี้ขึ้นนำไปก่อนนะครับจากแอนดรูว์ แนบบุต เป็นไงครับลูกนี้แปรโอ้โหข้ามคานครับวรชิตแปรข้ามคานได้เปิดจากฝั่งขวาครับเป็นไงครับ มองเข้าไปแล้วครับโอ้โหธีรศิลป์แดงดามงตีเสมอให้บีจีครับโอ้โหแฟนเฮกันทั้งสนามเลยครับตอนนี้โอ้โหสวยงามจริงๆครับ หลังจากถูกตีเสมอเมลเบิร์นก็พยายามเอาคืนนะครับนี่มงโอ้โหเซฟไว้ได้ ครับจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับ1-1เกมออกมาคู่คี่ดีมากครับสู้กันอย่างสุดมันจริงๆครับ ระหว่างพักครึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลสนามก็มาดูแลความเรียบร้อยของหญ้านะครับเพื่อเตรียมแข่งขันในครึ่งหลังต่อไปครับ ครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับวรชิตเปิดเข้ากลางมา เออร์เนสโตครับ ส่งมาให้สารัตให้วรชิตต่อวรชิตทำไงครับโอ้โหโดนสกัดไว้ได้บอมด้วยลูกโด่งมั้งครับธีรศิลป์รอเข้าฮอตโอ้โหกองหลังเมลเบิร์นสกัดไว้ ลูกนี้มีทีเดียวการยิงโอ้โหผ่านไปอย่างน่าเสียดายครับแฟนบอลตบมือครับธีรศิลป์ได้กับซัดไกลโกเซฟไว้ได้มงซ้ำจะได้หรือไม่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 โอ้โหคลิกโอ้โห คุกคลิกหน้าประตูครับ ฟานดี้ครับดวลกับกองหลังของซิตี้โอ้โหกระแทกโอ้โห ล้มไปเลยครับจังหวะนี้เมลเบิร์นซิตี้โต้มาครับโต้มายิงโอ้โหโกเราครับเซฟไว้ได้ครับกิติพงษ์ผู้แถวเชือก โฆษกสนามประกาศผู้ชมวันนี้ครับ
189 ท่านครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ
บีจีเตะมุมเข้ามาโอ้โกชกออกไปได้ครับดีเอโกลงมาแล้วครับมาลากเลื้อยมาแล้วครับทรงโอ้โหโดนสกัดไว้ได้ครับวันนี้ดีเอโก เออร์เนสโตไม่รู้จะทุ่มให้ใครครับร้อนถึงดีเอโกต้องบอกว่าเฮ้ยทุ่มให้ตูเนสเด้เฮ้ย ครับแล้วก็จบการแข่งขันครับใน 90 นาทีทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป 1-1 ครับ
จบเกมครับสองทีมเสมอกันไป1-1 เกมออกมาคู่คี่สูสีมากครับ บีจีปทุมของเราก็สู้กับเมลเบิร์นซิตี้ FC ได้อย่างสูสีครับ แม้ว่าตัวเราจะค่อนข้างเล็กกว่านะครับ
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปนี้มากนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ